ความดันโลหิตสูง โรคเงียบที่ไม่ควรมองข้าม คุณรู้หรือไม่ว่า คนไทยจำนวนมากกำลังเผชิญกับความดันโลหิตสูง โดยไม่รู้ตัวเพราะโรคนี้มักไม่มีอาการในระยะแรก แต่เมื่อปล่อยไว้นานอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงเช่นหัวใจวายอัมพฤกษ์อัมพาตและไตวายเรื้อรัง อาการที่พบบ่อยได้แก่ ปวดหัวตึงต้นคอ ใจสั่นเหนื่อยง่าย เวียนศีรษะเวลาลุกนั่ง มือเท้าเย็นหน้ามืดง่าย หากคุณหรือคนในครอบครัวมีอาการดังกล่าว และต้องการดูแลความดัน โดยไม่พึ่งยาเคมีตลอดชีวิต ขอแนะนำทางเลือกจากธรรมชาติที่ปลอดภัย และได้ผลดีอย่าง Cardilite Cardilite คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดธรรมชาติ 100% ที่คิดค้นขึ้น เพื่อช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตดูแลระบบหัวใจ และการไหลเวียนโลหิตอย่างครอบคลุม โดยไม่ต้องพึ่งพายาเคมี ด้วยสูตรเฉพาะจากพืชสมุนไพร และสารอาหารที่มีงานวิจัยรองรับ Cardilite จึงเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูง หรือผู้ที่ต้องการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตั้งแต่ต้นทาง คุณสมบัติเด่นของ Cardilite ช่วยควบคุมความดันให้อยู่ในระดับปกติ ปรับสมดุลการไหลเวียนของเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด บำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่น แข็งแรง ลดความเครียดและความตึงของเส้นเลือด ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง วิธีใช้ รับประทานวันละ 2 แคปซูลหลังอาหาร ควรใช้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 1 เดือน เหมาะสำหรับใช้ระยะยาวปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง Cardilite ทางเลือกใหม่ของคนอยากดูแลหัวใจอย่างปลอดภัย Cardilite คือทางเลือกสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ไม่อยากพึ่งยาเคมีไปตลอดชีวิต ด้วยพลังจากธรรมชาติผสมผสานสมุนไพรอย่างลงตัว เพื่อดูแลความดันหัวใจและระบบไหลเวียนโลหิต หากคุณเริ่มมีปัญหาความดันหรืออยากดูแลหัวใจตั้งแต่วันนี้ถึงเวลาลอง Cardilite แล้วครับ คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา 2-3 วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า